สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอาหาร เราจะมีปาร์ตี้ก็วันเกิด teacher นะครับ
Hello everyone, we are going to cook today and we are going to tell you the ingredients.
โอเค
Okay, so we have
เนื้อหมู
pork, parsley,
ผักช
Well done.
ี
We have tomato,
มะเขือเทศ
carrot,
แครอท
we have onion,
หัวหอมใหญ่
we have baby corn and green beans,
ถั่วฝักยาวแล้วก็
baby corn.
ข้าวโพด
Well done. And we have potato
มันฝรั่ง
and ginger.
ขิง
We have flour. She waiting for the pot. We're going to chop some parsley. Some parsley.
Teacher เขากำลังทำอาหารอยู่นะครับ นี่เนี่ยครับนะครับ
In the what?
In the
flour.
Okay.
Right?
Here, over here, teacher.
Yes. Bring the flour. Take the flour. Bring it. Hold nicely.
Hold like this.
Well done, like that. Okay.
Flour คือว่าแป้งนะครับ ดูสิแป้งแข็งนิดหน่อยครับ แต่ว่าแป้งแห้งครับ
So now we put some parsley in the flour. Say it in Thai, Thai. Parsley, we put parsley in flour.
Teacher เขาบอกว่าจะเอาผักนะครับ เอาผักอันนี้นะครับ เอาผักชีไปใส่ในแป้งครับ ใส่เนี่ยครับ
Okay. Okay, and then let's mix.
เป็นไง อร่อยไหม
ยังไม่สุกนะครับ ไม่ค่อยเลยเดี๋ยว
Undercome. So now,
เตรียมใส่จานนะครับเรียบร้อย
Now we're going to dish for everyone.
โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้ คล้ายๆเหมือนแกงกะหรี่บ้านเรานี่เอง แต่รสชาติบอกเลยนะครับ อร่อย เพราะว่า teacher เคยมาทำให้กินไปแล้วหนึ่งครั้ง กินหมดเลยนะครับ อันนี้ผมลองชิมมาเรียบร้อยแล้ว
เกินสองจานเลย
สองจานเลย <laughs> นี่
Thai spy wine.
yes <laughs> สปายไวน์อันนี้ไวน์
Mm.
red wine
Red wine.
โอเค โอเค เอานี้เรา drink drink โอเค cheers cheers
Cheers.
cheers
ไม่เหมือนไทย
อ่ะอันนี้น้องอันดาเตรียมไว้ให้ teacher ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
คืออะไรครับ ของขวัญ
ของขวัญนี่ครับไม่เขียนว่า Teacher Fabby
โอเค เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์
จีครับก็เราจะร้องเพลง Happy Birthday กันครับ
อ๋อโอเค ไปเรียกแม่โอมาด้วย เร็ว เรียกแม่โอมาด้วย
เดินนำไปเลยค่ะ เดินนำไปเลยไม่เป็นไร
ป่าน้องดาถือดีๆเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นถือดีๆสิลูกถือดี
เดินนำไปเลยค่ะ
Teacher, close your eye. Open your eye.
โอ้เซอร์ไพรส์ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday.
Happy birthday to you. โอเค
Open.
เดี๋ยวให้ teacher แกะ
เดี๋ยวจะช่วยแกะ
Teacher, look.
อันดา
Food for me.
โอเค